ก็อยากชวนตั้งข้อสังเกตเนาะว่าในหนังสือเรียนที่เราเรียนกันเนี่ยแบบพวกหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือสังคมว่าแบบมันพูดถึงเหตุการณ์นี้ว่ายังไงแบบหลายๆคนที่เคยผ่านการเรียนแบบม.ต้นม.ปลายมาเคยได้ยินครูพูดว่ายังไงหรือว่าหนังสือบอกเราว่ายังไง คือแบบเนี้ยมันเป็นการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐพยายามลืมหรือทำให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปหรือเปล่า
ซึ่งเราไม่มีทางรู้หรอกว่าข้อเท็จจริงจริงๆคืออะไรยกเว้นจะเกิดทันเอง
ก็ถูก
แต่ถึงจะเกิดทันก็จะขึ้นอยู่กับมุมมองเรื่องเล่าอีกแต่มันคงจะดีกว่าถ้าเราได้หยิบยกขึ้นมาพูดถึงให้รอบด้านขึ้น
อืม
กล้าที่จะพูดถึงมันมากขึ้นและ ถอดบทเรียนให้เป็นการถอดบทเรียนครั้งสุดท้ายสักที <laughs> ที่จะได้ไม่ต้องแบบเกิดเหตุการณ์ที่มันซ้ำรอยประวัติศาสตร์เดิมอีก
Why it matters คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ Why It Matters อีกครั้งนะคะโบนัสค่ะ
การ์ตูนค่ะ
ค่ะก็เข้าเดือนตุลาคมตูน
อืม
มันมีเหตุการณ์ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเราก็จะหยิบมาพูดถึงในทุกๆปีนั่นก็คือ6ตุลา
จริงๆในเดือนตุลาคมเรียกได้ว่ามีเหตุการณ์สำคัญค่อนข้างเยอะเนาะโดยเฉพาะเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อย่างนับตั้งแต่วันนี้ไปที่เทปนี้เผยแพร่
อืม อืม
เอาใกล้ที่สุดก่อนละกันที่อยากจะหยิบยกมาพูดถึง
ค่ะ นั่นก็คือ6ตุลาเนาะซึ่ง6ตุลาเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ใน2519เนาะก็คือนานนานมากแล้ว มันเป็นการสังหารหมู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนาะซึ่งนับว่าเป็นการนองเลือดครั้งใหญ่ที่สุดค่ะในประวัติศาสตร์ไทย ที่มีชนวนมาจากการประท้วงต่อต้านการกลับเข้าประเทศของจอมพลถนอมกิติขจร แต่วันนี้เราจะไม่ได้รีแคปเหตุการณ์
ไม่ได้มาสอนประวัติศาสตร์ง่ายๆ
ไม่พอแล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วเพราะว่าในทุกๆปีอ่ะเราก็จะได้รู้เรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ
หรือจริงๆแล้วก็คือในหนังสือเรียนมันก็พูดถึงประมาณหนึ่ง ก็คล้ายๆที่เรารีแคปไปเมื่อสักครู่แหละ
ประมาณนั้นประมาณนั้นรู้แค่นั้นรู้แค่นั้น แต่ว่าเราจะมาชวนคุยกันว่าทำไม6ตุลาถึง matter
ก็คือทำไมมันถึงสำคัญมันมีอะไรเกิดขึ้นหรอแบบละเอียดละเอียดมากขึ้นหน่อยนะคะ
อ่ะ ใช่ ก็คืออย่างแรกเลยค่ะมันเป็นการสังหารหมู่เนาะที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา รายงานจากเว็บไซต์บันทึก6ตุลาค่ะบอกว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ย40คนซึ่งเป็นนักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่ถูกสังหารเนาะส่วนทางฝั่งเจ้าหน้าที่มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด5คนนอกจากนั้นก็จะมีแบบคนที่ระบุตัวตนไม่ได้อะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ค่ะ
หลายร้อยคน
คือไม่อยากให้มองว่าเป็นตัวเลขแบบหลักสิบแล้วดูน้อยหรืออะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถเทียบได้กับแบบสมมติ
อืม
สงครามใหญ่เลยที่เป็นลูกหลงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าแบบเชิงอุบัติเหตุแต่นี้มันคือการเสียชีวิตจากการถูกสังหาร
อืม อืม ใช่
โดยตรง
แน่นอนว่าการแบ่งข้าง ของการประท้วงในครั้งนี้เนาะมันนำมาสู่อะไรบ้างโอเคอย่างแรกเลยขั้วทางการเมืองเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสองข้างอย่างชัดเจนก็คือซ้ายกับขวา แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังนำมาสู่ สิ่งที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิด
อืม
ซึ่งสิ่งเนี้ยสื่อหลายเจ้าพูดถึงกันมาเยอะแล้ว เราจะ คุยกันเรื่องเหตุการณ์นี้แล้วกันโอเคจากเหตุการณ์เนี้ย มันเป็นการสังหารหมู่เนาะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีผู้ก่อเหตุหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องคนไหนเลยที่ถูกลงโทษตามกฎหมาย
ก็ตามชื่อลอยนวลก็คือจากความผิดที่เกิดขึ้นไม่มีการลงโทษ
ใช่เพราะว่ามันมีการประกาศใช้พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ที่กระทำความผิดเนาะเนื่องจากในการชุมนุมตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่6เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเพื่อบังคับใช้ให้นักเรียนนักศึกษาที่หลบหนีการจับกุมกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้
ก็ฟังดูจะดี
แต่ว่าจริงๆแล้วคนที่หนีไปคือคนที่ชุมนุมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนที่สังหารนึกออกปะ
อืม
คือมันก็จะแปลกๆนิดนึงโอเคแต่ในขณะเดียวกันพรบนี้ก็จะ เหมือนไปชำระความผิดให้กับผู้ที่ก่อความรุนแรงอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าโอเคคนที่ทำร้ายคนที่เข่นฆ่านักเรียนนักศึกษาผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะไม่ได้ผิดอะไรเลย
ค่ะ อืม
แบบฟรีอยู่ฟรีแล้วจบ ก็ไอลอค่ะเคยอธิบายเพิ่มเติมว่าเพราะพรบนี้แหละไม่ได้กำหนดกรอบฐานความผิดในการนิรโทษกรรมแล้วก็กำหนดให้จำเลยที่อยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีเนี่ยพ้นความผิดแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวจนเป็นคำถามที่มันค้างคาในใจพวกเราว่าอันนี้มันยุติธรรมหรอ นี่จึงเป็นเหตุการณ์แรกๆที่ทำให้เกิดเป็นวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดขึ้นมาเนื่องจาก คนที่มีอำนาจพวกนี้ก็สามารถ ทำร้าย หรือแบบก่อความรุนแรงกับฝั่งตรงข้ามหรือว่าผู้ที่เห็นต่างได้โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ค่ะ
ต่อมา อันนี้อาจจะใกล้ตัวขึ้นมาหน่อย ก็คือ
อืม
โอเคตอนเรียนคุณรู้จักเหตุการณ์นี้จากอะไร
ก็จากในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ค่ะอย่างที่เกริ่นตอนต้นรายการก็คือก็เคยเห็นอยู่บ้างคือทุกคนต้องเคยท่องแหละแล้วมันจะมีคำที่พ่วงมาอย่างเช่นแบบ
อืม
พฤษภาธมิฬสำหรับ6ตุลามีชื่อไหม
อือฮึ ไม่เคยได้ยินแค่ 6ตุลาแค่นั้น
ไม่มีก็ เรียก6 ตุลาเลย
แต่ว่า ต้องพูดตรงๆว่ามันไม่ได้บอกเราลึกขนาดนั้นว่าที่มาที่ไป มันคืออะไรเรามันไม่ได้เล่าให้เราฟังอย่างตรงไปตรงมาขนาดนั้นหมายถึงในหนังสือเรียนนะ
ก็คือพูดถึงว่ามีเหตุการณ์นี้นะ
มี บอกแค่ว่าเป็นการชุมนุมอะไรประมาณนี้ก็อยากชวนตั้งข้อสังเกตเนาะว่าในหนังสือเรียนที่เราเรียนกันเนี่ยแบบพวกหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือสังคมว่าแบบมันพูดถึงเหตุการณ์นี้ว่ายังไงแบบหลายๆคนที่เคยผ่านการเรียนแบบม.ต้นม.ปลายมาเคยได้ยินครูพูดว่ายังไงหรือว่าหนังสือบอกเราว่ายังไง คือแบบเนี้ยมันเป็นการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐพยายามลืมหรือทำให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปหรือเปล่า เราก็จะตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจในอดีตเนาะว่า หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ร่วมสมัยเองอะ แบบถ้ามันเกิดขึ้นอีกในอนาคตเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยคือมันไม่มีบอกนึกออกปะคือถ้ามันมีบอกมีการถอดบทเรียนมาให้คนที่มันเรียนได้รู้มันก็อาจจะโอเคในอนาคตมันอาจจะมีวิธีการป้องกันที่มันแบบ ไม่ทำให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกได้อะไรประมาณนี้ค่ะ มันถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุค ประชาธิปไตยที่เบ่งบานเนาะคือช่วงตั้งแต่14ตุลาปี2516จนถึง6ตุลา2519ค่ะมันเป็นช่วง3ปีที่ประเทศไทยกลับมาสู่ระบอบประชาธิปไตย หลังจากที่ประชาชนเนี่ยโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการของจอมพลถนอมกิติขจรได้เนาะซึ่งมันเป็นช่วงที่เสรีภาพทางการเมืองแล้วก็สังคมไทยเนี่ยมันขยายตัวมากตอนนั้นมันก็จะมีการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนทั้งนักศึกษาแล้วก็ประชาชนออกมามีบทบาททางการเมืองอย่างแข็งขันมาก มีการออกมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆแล้วก็ปัญหาสังคมต่างๆจนกระทั่งมาเกิดการสังหารหมู่แล้วก็รัฐประหารในหลังจากเหตุการณ์6ตุลาเนาะก็ถือว่าเป็นการแบบสิ้นสุดยุคที่ว่ามา
โอเคค่ะซึ่ง ไม่เพียงแต่ในตัวเหตุการณ์แบบด้วยตัวมันเองเท่านั้นเนาะที่เราอยากจะหยิบยกมาพูดถึงนะคะเพราะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งมันจะมีอีกตัวแปรหนึ่งเนี่ยเข้ามามีบทบาทอยู่ตลอดอย่างในที่นี้อยากจะพูดถึงสื่อค่ะสื่อมวลชนต่างๆซึ่งในสมัยนั้นนะคะก็ยังเป็นยุคของหนังสือพิมพ์วิทยุอยู่เนาะ
อืม
ก็มีการใช้สื่อค่ะเข้ามาเป็นเครื่องมือหนึ่งสำหรับการปลุกปั่นความเกลียดชังการใส่ร้ายอย่างหนังสือพิมพ์ถ้าใครเคยอ่านเกี่ยวกับเรื่อง6ตุลาหรือว่าเรียนเรื่องนี้ที่ลึกขึ้นหน่อยจากปกตินะคะก็จะเห็นชื่อหนังสือพิมพ์ดาวสยาม ที่หลายคนก็ว่ากันว่าเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนี้เนาะในการเอาภาพไปลงแล้วใส่เนื้อหายุยงปลุกปั่น อะไรประมาณนั้นสามารถแบบหาดูเพิ่มเติมได้
อืม อืม
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะยังมีสถานีวิทยุยานเกราะ วิทยุจส919ที่ออกมาพูดถึงค่ะกลุ่มนักศึกษาและผู้ชุมนุมโดยที่ใช้คำเรียกว่าเป็นภัยต่อสถาบันและเป็นคอมมิวนิสต์ ก็ยิ่งทำให้คนที่รับสารเนาะมองว่ากลุ่มผู้ชุมนุมอะค่ะอาจจะเป็นศัตรูของชาตินี้ ทำให้มันเกิดความเกลียดชังแล้วก็มีการแบ่งฝั่งอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นรายการถ้าเราแยกกันง่ายๆก็คือมีแบบฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาอย่างที่เราชอบจะเรียกกัน
อืม
ค่ะฝ่ายขวาค่ะก็อาจจะออกมาตอบโต้ด้วยความรุนแรงไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่รัฐต่อประชาชนและนักศึกษาด้วยนะ
อืมเป็นพลเรือน
แต่จริงๆแล้วยังมีแบบพลเรือนหรือประชาชนที่มีอุดมการณ์ฝั่งขวาเนี่ยก็ออกมาด้วยอย่างชื่อที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินน่าจะคุ้นชื่อกันบ้างก็คือกลุ่มลูกเสือชาวบ้าน
อืม
นะคะ และหลังจากที่เหตุการณ์นี้จบลงไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะก็ตามมาด้วยอีกเหตุการณ์ที่เป็นคำที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือการรัฐประหาร
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของไทยแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วยในตอนนั้นเป็นการรัฐประหารโดยเราได้นายกคนใหม่เป็นธานินทร์ไกรวิเชียร
อืม
ค่ะก็นำมาสู่การที่กวาดล้างผู้ที่เห็นต่างต่อไปอีก ทำให้กลุ่มนักศึกษาหรือว่าปัญญาชนหนีออกนอกเมืองนะคะหลายคนอาจจะใช้คำว่าหนีเข้าป่า
อืม
keyword นี้น่าจะเคยได้ยินกันเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด
อืม
ซึ่งในที่นี้ค่ะ The Matter ก็เคยไปสัมภาษณ์คุณอธิกิจแสวงสุขค่ะหรือบางคนอาจจะรู้จักใน
น้ำ
นามแฝงนามปากกาว่าใบตองแห้ง
ใบตองแห้งอืม
จะเป็นบทความเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะคะ search เข้าไปได้เผื่ออยากลองอ่านแบบโดย
เออ
ตัวเต็มนะคะซึ่งคุณอธิกิจนะคะก็เป็นหนึ่งในนักศึกษาในยุคนั้น
อืม
ที่เข้าป่าแล้วก็ไปเข้าร่วมกับแนวร่วมพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือชื่อย่อคือพคทพพานคควายททหาร
อืม
ลองไปย้อนอ่านกันได้ก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วไม่เพียงเท่านั้นนะคะคือเหมือนมันก็ดูจะจบลงประมาณนี้ไม่ได้เรียกว่าจบลงอย่างสงบสุขด้วยแค่จบเฉยๆ
ค่ะ อืม
แต่มันยังมีภาคต่ออีกว่าหลังจากรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยผ่านไป1ปีก็มีการรัฐประหารอีกครั้งโดยคณะปฏิรูปประเทศนะคะหรือภายหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆมันเหมือนมันวนลูปเหมือนกันนะแบบมันไม่รู้จบประมาณนึงโอเคคำถามต่อมาสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือเราจะทำความเข้าใจแล้วก็ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไงบ้างโอเคอย่างแรก ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงเนี่ยมันมักจะมีฐานมาจากประวัติศาสตร์ที่มันไม่ได้รับการแก้ไขเนาะก็คือประวัติศาสตร์บาดแผลเนี่ย เหตุการณ์ความรุนแรงในอดีตที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดความไม่ แบบความอยุติธรรมหรือความสูญเสียครั้งใหญ่พอบาดแผลเหล่านี้มันไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างเป็นธรรมเช่น โอเคพ้นผิดลอยนวลอะไรประมาณนั้นไม่มีการนำผู้กระทำผิดมาลงโทษไม่มีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบาดแผลนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนแบบแผลเรื้อรังที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นรากฐานของความขัดแย้งในปัจจุบันได้เนาะ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดที่ยังคงดำเนินต่อกับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คนอาจจะขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมกระทบต่อโครงสร้างสังคมแล้วก็มีการแบ่งขั้วทางการเมืองอันนี้พูดคำนี้บ่อยมาก <laughs> แบ่งขั้วทางการเมืองโอเค
มันเป็น keyword มันเป็น keyword ค่ะ
จากการเล่าประวัติศาสตร์นั้นๆแตกต่างกันอะไรเงี้ยมีแบบเช่นคนมันมี narrative ต่างกันเนาะแบบ มันก็อาจจะกลายเป็นความขัดแย้งได้เพราะว่าแบบโอเคฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวามานั่งคุยกันอะมันคุยกันไม่ได้อะนึกออกปะ
ใช่
อะไรประมาณนั้น นอกจากนั้นค่ะมันยังมี อีกเรื่องที่สำคัญก็คือการมีอิทธิพลของสื่อในการชี้นำสังคมเนาะปลุกปั่นความเกลียดชังนำไปสู่ความรุนแรงต่างๆเนาะในอดีตเนี่ยสื่อที่ส่งอิทธิพลที่สุดคือหนังสือพิมพ์แล้วก็วิทยุ ก็อย่างที่เรารู้กันดีเมื่อก่อนคนเราก็ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันเนาะ มันก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกปั่นความเกลียดชังอย่างร้ายแรงเลยนะแบบ แม้ว่าในปัจจุบันน่ะมันจะไม่มีหนังสือพิมพ์หรือวิทยุมาทำอะไรแบบนี้แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีขึ้นน่ะนึกออกปะเพราะว่ามันก็ยังมีการเปลี่ยนรูปแบบจากหนังสือพิมพ์เป็นสื่อออนไลน์
หนักกว่าเดิมด้วยนะจริงๆแล้ว
ซึ่งเผลอๆอาจจะร้ายกว่าเดิมเนาะเราก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียด้วยอะไรเงี้ยที่แพร่กระจายข้อมูลที่แบบบางทีมันอาจจะไม่ได้ fact check มามันอาจจะบิดเบือนมันอาจจะแบบ ปลอมอะแต่ว่ามันเร็วไงคือมันเร็วมากจนแบบบางทีเราก็อาจจะตามไม่ทันด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อดีของความเร็วตรงเนี้ยมันอาจจะโอเค เราได้เรียกแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบไวๆแต่ ก็มี มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้ไงมันก็จะมีบางคนที่แบบสร้างเนื้อหาที่มันยุยงปลุกปั่นอะไรเงี้ยแล้วพอมันเยอะขึ้นอ่ะก็อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงในโลกความเป็นจริงได้เช่นกัน
หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความตั้งใจจะปลุกปั่นเนาะแต่มันแพร่ไปเร็วอะ
อืม อืม
จนไม่รู้ว่าเอ๊ะต้นตอมาจากไหน
อืม
จริงไหม
อันนี้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ
มีเรื่อง fake news นะไปฟังได้ ว่าแบบแยกวิธีการแยกว่า
ไป สำหรับ Why it Matter นะคะ
วิธีการแยกว่าอันนี้ fake news หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเบื้องต้นอาจจะช่วยได้
ขายของแทรกไปด้วยซะเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะอีกผลลัพธ์หนึ่งที่เหมือนเราแบบถอดบทเรียนกันอยู่นั่นถอดกันอยู่อย่างนั้นนะคะก็คือ
แต่ก็ไม่หายไปนะ
ใช่ก็คือการติดล็อกติดลูปรัฐประหาร
อืม
อย่างที่เกริ่นไปแล้วค่ะว่ารัฐประหาร6ตุลาก็ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแถมไม่ใช่ครั้งท้ายๆด้วยเพราะก็ยังเกิดซ้ำเกิดซ้อนอยู่อย่างนั้น
อืม
นะคะเป็นเหมือนวงจรปกติของไม่อยากใช้คำว่าปกติวงจรที่ทำให้เรารู้สึกปกติ
วงจรที่ไม่ปกติโอเควงจรที่ไม่ปกติของการเมืองไทยโอเค
สำหรับการเมืองไทย ค่ะซึ่งทำให้การจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคงอ่ะ มันไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์เนาะ
อืม
ถ้าเราเชื่อว่าระบอบการปกครองหรือว่าระบบประชาธิปไตยมันคือแบบโอ้เสียงคนส่วนมาก เพื่อแบบแต่ก็ยังรับฟังเสียงส่วนน้อยเคารพสิทธิ์เสียงของทุกคนอย่างเงี้ยเราก็คงคาดหวังจะได้เห็นภาพคนที่เราเลือกมา
อืม
<laughs> ได้อยู่จนครบ4ปีหรือว่าอาจได้อยู่จนแบบมีเหตุการณ์อื่นๆตามกลไกรัฐสภาอะไรก็ว่าไปแต่ไม่ใช่การเข้ายึดอำนาจ
อืม อืม
ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ อย่างที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่าภาคประชาชนก็ พยายามที่จะมีแบบการเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงต่างๆแต่พอมันถึงจุดที่เหมือนจะมีความขัดแย้งทางการเมืองปุ๊บ ทหารก็มักจะใช้ไอ้ความขัดแย้งตรงนี้แหละเข้ามาแทรกแซงอย่างที่เราจะได้ยิน
อืม
โคตหรือคำพูดยอดนิยมเวลาเกิดรัฐประหารว่าแบบเข้ามาเพื่อจัดการให้ประเทศชาติสงบสุข เรียบร้อย
คุ้นมาก
ทุกคนจะต้องรักกัน
คุ้นมาก
อย่างเงี้ย ด้วยภาพทั้งหมดเนี้ยที่หลายคนก็ให้ความเห็นว่าโอเคมันเป็นการฉุดรั้งการพัฒนาประเทศแหละให้หยุดชะงักเพราะพอต้องเปลี่ยนผ่านแบบตึ๊บทีนึง แบบคนที่เราไม่ได้เลือกเองนโยบายที่ดำเนินอยู่ก็อาจจะต้องชะงักไปอย่างเงี้ยทุกอย่างก็จะหยุดหมด
อืม
ดังนั้นค่ะพอเรามาทำความเข้าใจเหตุการณ์6ตุลาซึ่งเป็นอีกเหตุการณ์ทางการเมืองและทางประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่เนาะก็อาจจะทำให้เราได้กลับมามองหรือว่าตระหนักได้ว่าจริงๆแล้ว ปัญหาการเมืองไทยหลายๆอย่างในปัจจุบันเนี่ย รากเหง้ามันยังอยู่ตรงนั้น แล้วมันยังฝังลึกแล้วมันยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริง
ใช่
โดยสรุปเราก็จะเห็นว่า ถ้าสมมุติให้พวกเราสองคนได้สรุปต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดนี้เนาะ
อืม
คือเราคงไม่สามารถย้อนกลับไปเพื่ออยากจะแก้ไขประวัติศาสตร์ว่าโอ้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอันนั้นคง
ไม่มีทางเออ
เกินความสามารถมนุษย์ของเรานะคะแต่สิ่งที่ทำได้มันคือเราก็มองว่าเหตุการณ์6ตุลาหรือเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ทางประวัติศาสตร์มันน่าจะถูกได้รับการพูดถึง
อื ม
อย่างตรงไปตรงมามากกว่านี้
อืม ใช่
ซึ่งเราไม่มีทางรู้หรอกว่าข้อเท็จจริงจริงๆคืออะไรยกเว้นจะเกิดทันเอง
อืมก็ถูก
แต่ถึงจะเกิดทันก็จะขึ้นอยู่กับมุมมองเรื่องเล่าอีกแต่มันคงจะดีกว่าถ้าเราได้หยิบยกขึ้นมาพูดถึงให้รอบด้านขึ้น
อืม
กล้าที่จะพูดถึงมันมากขึ้นและ ถอดบทเรียนให้เป็นการถอดบทเรียนครั้งสุดท้ายสักที <laughs> ที่จะได้ไม่ต้องแบบเกิดเหตุการณ์ที่มันซ้ำรอยประวัติศาสตร์เดิมอีก
ถอดอยู่อย่างนั้นเอออาจจะเป็นแบบบทถอดบทเรียนครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออสักทีอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ สังคายนาครั้งใหญ่ โอเค
นึกออกปะแบบ
ค่ะและนี่ก็คือการเปิดเดือนตุลาคมจาก
สักที
Why It Matters นะคะเชื่อว่า นี่คือเรื่องราวในอดีตแต่ในปัจจุบันยังมีเรื่องราวให้พูดถึงอีกมากมายหรือถ้าอยากให้พูดถึงเหตุการณ์ไหน
ค่ะ
ในหน้าประวัติศาสตร์อีกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะเดี๋ยว Why It Matters ก็หยิบมาเล่าหยิบมาพูดคุยหยิบมาวิเคราะห์แลกเปลี่ยนกันเช่นเคยนะคะติดตาม
ค่ะ
Why It Matters ได้นะคะใน
วันพฤหัส
พฤหัสเว้นพฤหัส
อืม
2สัปดาห์มาเจอกันทีจะได้เข้มข้นนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการเดี๋ยวไว้พบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ